หล่อแท้โอ้ก็แต่งมาสี่ชั่วโมงกว่าไม่หล่อได้ไง อืม หล่อครับ หล่อหลาย เอาสักหล่อหนึ่งดิ
เอาทุกอย่าง รอครับครับ ทุกอย่าง
หล่อทุกอย่างเลยไง หล่ออีหลีหล่อกระดอกกระเดี่ย
ขอไปใกล้หน่อยเพิ่งมาครั้งแรก
หล่อครับ อืม
ครั้งแรกโดนตกไหมเนี่ย
ขอกิน
นครพนมมาครั้งแรก
ให้มันชุ่มคอ
ขอแหวนวงหนึ่งสีม่วงได้จ้า
อืม มาครั้งแรก หล่อมาก
แม่ถือแป๊บเลย แม่ถือกล้อง
หล่อ หล่อมาก แต่งใหม่ดิ
กินลูกอมอีกแล้วไงเนี่ย
กินลูกอม
จบไปหนึ่งเพลงลูกอมยังอยู่
เกือบช็อกเลยเห็นหนู อย่าขนาดนั้นเลย ไม่เคยเห็นดูดู ดูในทีวีไง จะช็อกเลยเหรอเมื่อกี้ ก่อนช็อกซื้อซาบีน่าก่อน เชื่อใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ต้องเอากลับด้วยดิเออเอาไปไม่เอากลับได้ไง
โอเค มา อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ
แม่ไม่ไหวก็ไม่เอากลับไป พี่ต้อมพี่ต้อมเอาแหวนยาตาให้ด้วย ยังไม่ไปตอนนี้นะคุณยาตาคุณคุณพี่ต้อมสวมแหวนให้นะคะ
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งข้ามต้องโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลา หรือมนต์พญานาคช้างพายมาใกล้องค์อุ่นใจสองเฮา ผมเป็นพยานใจฮักได้บ่มีเข้าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสน สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ โอ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเอน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ลือแห่งวัดบางแสนสาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห่งเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ โม ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ขอบคุณครับนะฮะ จบไปกับอ้อมกอดเขมราฐนะฮะ